ลำดับต่อมานะครับ เรามาดูผลงานของทีม Sense Skill บ้างดีกว่านะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ หัวหน้าทีมและก็เหล่าโมเดลของทีม Sense Skill ครับผม
ค่ะสำหรับโจทย์ Inspire นะคะคำว่า Inspire เนี่ยในความคิดของพวกเราแล้วก็คือ สิ่งที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่ทำให้เรารู้สึกอยากจะไปให้ถึงสิ่งที่เรามุ่งหวังอะนะคะ Inspire ของเราก็คือรูปทรงที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะให้ความรู้ของเราเพิ่ม ข้อหนึ่งที่สำคัญของ Sense Skill ก็คือ Sensitive ซึ่งเป็นเรื่องราวของความพริ้วไหวความสวยงามในแบบของผู้หญิง เพราะฉะนั้นเราจะเรียนรู้จาก Inspire ของเรายังไง ขั้นแรกเราเลือก Inspire ที่ contrast กับคอนเซ็ปต์ของเรา ก็คือรูปทรงที่ค่อนข้างจะแข็งกระด้าง เราจะเห็นได้รูปทรงของกระจกที่เราเห็นตามเสาอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นรูปทรงที่ค่อนข้างแข็งกระด้างแล้วดูเป็นเลขาคณิต เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราเอาโจทย์ที่ไม่เข้ากับเรา มาผสมผสานกับสิ่งที่เราเป็น ให้เกิดความสมบูรณ์ขึ้นมา โดยแบ่งเป็น3คอนเซปต์นะคะ คอนเซปต์แรกก็คือน้องแอร์นะคะ คอนเซปต์นี้นี่จะเป็นแนวค็อกเทล ซึ่งสามารถ adapt ให้เป็นชุดทำงานแบบเรียบเก๋ ดูเก๋ไปในตัวได้ และขณะเดียวกันด้วยโจทย์ผ้าที่มีให้เลือกถึง 4 สีด้วยกัน เราเลยพยายามจะผสมสีทุกสีให้เกิดเป็นสิ่งใหม่ขึ้นมา ให้ดูให้โดดเด่นด้วยสีของแต่ละสีที่มันเป็นนะคะ ชุดที่ 2 น้องมิวสิกนะคะ ด้วยความว่าเนื้อผ้าที่เราได้เนี่ยเป็นเนื้อผ้าที่ต้องบอกตรงๆว่าเป็นเนื้อผ้าของเสื้อผ้าผู้หญิง เพราะนั้นเราก็เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายพอสมควรถ้าเราจะมาทำให้เป็นชุดที่ผู้ชายสามารถใส่ได้ เราก็เลยเอามา adapt กับรูปทรงเลขาคณิต แล้วก็นำมา cutting ให้เป็นรูปทรงแบบของสปอร์ต ซึ่งสามารถออกไปปาร์ตี้ได้ด้วย เราก็เลยทำเป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนชุดสุดท้ายก็จะเป็นชุดราตรีอย่างที่เห็น ซึ่งจะมีการออกแบบโดยการเอาเลขาคณิตที่เราบอกไป มาทำให้เกิดรูปทรงที่แปลกใหม่ขึ้นมาค่ะ และนี่ก็คือผลงานทั้งหมดของ Sense Skill ค่ะ
ครับผม Presentation ของ Sense Skill
จริงๆชอบนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าให้สีชุดแรกชุดของน้องแอนสวยดีแต่ว่าทำไมชุดอื่นมันหายไปไหนหมดทำไมไม่ดึงกลับมาเข้ามาใช้ด้วยชุดมิวสิกนี้จมไปเลยถ้าไม่มีสีน้ำตาลทองอยู่ตรงเสื้อเนี่ยแล้ว detail ที่ใช้ก็ใช้ detail หลากหลายเกินไปอะครับมันเลยทำให้ดูไม่เป็นคอลเลกชันอีกแล้ว แล้วโครงเสื้อของชุดสุดท้ายก็ดูไม่พอดีกับตัว คนใส่เอาเสียเลย แล้วรู้สึกว่าช่องที่เจาะไว้ก็ดูไม่ค่อยเรียบร้อยมันเจาะแล้วยังไงก็ไม่รู้ครับจริงๆมันน่าจะถ้าให้สีเข้าไปเยอะกว่านี้ในทุกๆชุดและให้มันน้ำหนักมันเท่าๆกันเหมือนกับชุดแรกเนี่ยโครงชุดมันจะสวยแล้วมันดูจะดูเป็นคอลเลกชันเดียวกันทั้งหมดนะครับ ขอบคุณครับ
นี่คือความเห็นแรกนะครับ ขอเชิญความเห็นที่สองครับ อาจารย์อโนไทยครับ
ครับสำหรับความเห็นของอาจารย์นะอาจารย์คิดว่า คอลเลกชันนี้มีความน่าสนใจอะไรบางอย่างอยู่ อย่างเช่น ชุดแรกนะครับเป็น contrast ระหว่าง volume กับ ไม่มี volume นะครับคือน้องเล่นเรื่อง contrast ในหลายจุดนะครับ contrast เรื่อง concept ที่ตัวเองใช้นะครับความเป็นผู้หญิงกับความแข็งกระด้างนะครับแล้วปรากฏมาเป็นความเป็น structure กับ non structure ซึ่งอันนี้เป็นวิธีคิดที่ดีไม่รู้คิดหรือเปล่านะแต่มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการแตกลาย ซึ่งอาจารย์พยายามมองไปดูแล้วเนี่ยลายมันไม่เหมือนกับที่มันเป็น original ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับไม่ใช่ว่าเห็นยังไงแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับ ส่วนชุดที่จะติเนี่ยคือชุดของน้องผู้หญิงนะครับซึ่งเป็นชุดยาว แล้วก็คือ create ทรงที่มัน very skinny เนี่ยและให้เดินยากๆ โดยไม่มีรอยผ่าเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะสำหรับอาจารย์ มีความรู้สึกว่าผู้หญิงต้องทรมานถึงจะน่าสนใจ ต้องใส่ส้นสูงต้องใส่อะไรรัดๆต้องอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็น fetish อย่างหนึ่งเป็นความน่าสนใจในมุมมองหนึ่งแต่สิ่งที่มันไม่น่าปรากฏเลยคือมันปิด ตรงเสื้อในไม่เรียบร้อย แล้วก็น้องไม่มีวิธีการที่จะ present ให้มันน่าสนใจกว่านี้ เพราะมันกลายเป็นเหมือน คืออะไรล่ะ มันไม่เสร็จอ่ะมันไม่เสร็จ แล้วมีใครอยากเห็นยกทรงบ้างอะฮะส่วนของมิวสิกก็อาจารย์ก็คิดว่า สีที่ใช้แล้วก็ลักษณะของ combination เนี่ยก็โอเคสำหรับผู้ชายเพราะผู้ชายคงจะมี limitation ในการนำเสนอพอสมควรคงไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นมิวสิกใส่ด้วยเนี่ยนะครับ ก็คงถูกใจคงจะถูกใจเนาะ <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาออกมา look ดูเป็น sport luxury นะครับ ซึ่งมันเป็นไอเดียหนึ่งของการทำเสื้อผ้าในยุคนี้ด้วย ก็โอเคครับ
ค่ะก็คืนนี้ขอยืมชุดแอนไปใส่แล้วกันนะคะจะไปปาร์ตี้คือชอบตรง volume ตรงการใช้ ผ้าเนื้อเขาเรียกว่าอะไรอะผ้ามันผ้าซาตินเนี่ยมาทำให้มันดูความเป็นผู้หญิงเมื่อผ้าเพิ่มมากขึ้นโอเคชุดอาจจะดูแข็งด้วยลายกราฟิกตามที่แบบบอกนะคะตามที่มาแต่ว่าก็สามารถพลิกแพลงลายได้ดีทีเดียวส่วนมิวสิกเนี่ยคงต้องไปขับเครื่องบินมันก็แข่งมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะดีไหมจ๊ะ
พลาสติน
อีกหน่อยไม่แน่นะคะหรือไม่กัปตันการบินไทยอะไรเงี้ยก็จะต้องใส่ชุดนี้ขับเครื่องบินก็สวยดี ก็สวยใช้ได้ <laughs> แต่จริงๆแล้วพี่ชอบโทนอย่างนี้น้ำตาลกับม่วงพี่ชอบเหมือนคลาสสิกแต่อาจจะลายของลายมันดูเลอะไปหน่อยนะคะสำหรับชุดที่2ส่วนชุดที่3เห็นด้วยกับอาจารย์ว่าถ้าคุณจะให้คุณเซ็กซี่เนี่ยคุณต้องตีความความเซ็กซี่ให้ออกว่าคุณจะเซ็กซี่ยังไงไม่ใช่เซ็กซี่แล้วบอกว่า เอ้ยไม่ดูเซ็กซี่นะดูเป็นเยาวราชนะ ดูแบบว่าแบบคือมันไม่เรียบร้อยเหมือนผ้ามันตัดไม่เสร็จแล้วเหมือนกับแบบไปซื้อผ้าถูกๆมาแล้วบอกว่าตัดไม่เสร็จมันต้องไปหาอะไรเพิ่มเพราะฉะนั้นเนี่ย volume ตรงเนี้ยถ้าคุณสามารถเอาผ้ามารัดอีกชั้นหนึ่งให้ปิดตรงเนี้ยมันก็จะดูเก๋ดูเซ็กซี่มากขึ้น อันนี้ก็อยากจะเพิ่มให้ค่ะโอเค
บอกแล้ว ว่ามันแตกต่างกันจริงๆสองทีม Sense Skill กับ So Real อันนั้นมันเนียบมาก อันนี้มันเละมาก <laughs> ดูจากชุดแรกน้องเดินออกมาสิคะ เดินห้ามยก เดินได้ไหมลูก มันเดินลำบากมาก นี่เป็นการทรมานนางแบบเหรอคะ <laughs> คือความเรียบร้อยไม่มีเลย นอกจากเราจะเป็นดีไซเนอร์ที่ดี เราต้องคิดด้วยว่าสงสารคนที่จะต้องสวมใส่ หรือแม้กระทั่งว่าต้องให้คนออกมาเห็นความเรียบร้อยสำคัญคุณมีแค่ไอเดียไม่ได้แล้ววันนี้ คุณจะต้องสนใจเข้าไปถึงความละเอียดอ่อนและเห็นใจผู้ที่มาสวมใส่ เกิดน้องแอนต้องใส่ชุดนี้ขึ้นมา หรือมิวสิกต้องใส่ชุดนี้ขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้น อะไรจะออกมารูตรงกลางคะ ใช่ไหมคะพี่กุ้งฝากด้วยเรื่องความเรียบร้อยของงาน นอกจากจะมีความคิดที่ดีนำเสนอในสิ่งที่ดีแล้ว ความเรียบร้อยก็เป็นส่วนสำคัญ